สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อต้อยดัมซิ่งครับ เอาเฮียเสีย ว่าไงครับเสีย วันนี้อยู่ที่บ่อทราย เอส อาร์ ศักดิ์รุ่งเรืองก่อสร้าง เช่นเคยครับ อยู่กับเจ้า ซี บี วันนี้มารออยู่สามคันเลยวันนี้ รถตักมัวแต่ไป ทำทางอยู่ครับ โอ้ บรรยากาศวันนี้ฟ้า มืดครึ้มเลยครับ บรรยากาศข้างแม่น้ำมูลครับผมอำเภอสตึกครับ บ้านท่าม่วง มามาดูเดกาเสียมองกันครับ อยู่กับเจ้า เหลืองดำครับ เจ ซี บี สี่ห้า แซด เอ็กซ์ ครับ นำทีมโดยเสียมองครับวันนี้ ทีมงาน สิทธิ์ สิทธิ์แม่ไม้ครับ <laughs> เสียมองเสียมองล่างตู้โน อ่ะ มาดูร็อกกี้ต่อครับ สิทธิ์โชครุ่งเรืองครับ อดุลศักดิ์ ร็อกกี้ครับเดิมๆรอแล้วครับแค่ ใส่หมวกก็รอแล้วครับ จอดคู่กับลาขาวเจ้าเสน่ห์ต่อต้อยครับ บรรยากาศฟ้ามืดครับวันนี้ ร็อกกี้นี่โอ้ เป็นรถใน ตำนานครับนานแล้วครับร็อกกี้ แต่งนิดแต่งหน่อยก็รอเลยครับเพราะ รถเขา หล่อ มาแล้วครับ <laughs> เอาไปแล้วครับ ดูการออกตัวก่อนครับ เจอทรายกระเด้าด้วยครับ ไปแล้วครับเดินทางปลอดภัยครับผม เอ็กตร้าซัมเมกา ถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำปะทู โอ้แรงครับนี่ <laughs> อัดเต็มกล่องเลยครับ จัดหนักจัดเต็มครับ มาแล้วมาแล้ว เอาอีกสัก หน่อยครับ โรยโรยข้างบน อีกนิดหนึ่งครับ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้โห ที่ ใหญ่มาครับ อ่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องต่อต้อยด้วยนะครับ สวัสดีครับ